ทุกคนค่ะมาดู Blackberry นะคะ ตอนนี้ก็อุ้ยสุกหลายลูกเลยค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ถ้าใครชอบกินผลไม้เปรี้ยวเนี่ยน้องเอ๋แนะนำนะคะว่าปลูก Blackberry ติดบ้านไว้ติดสวนไว้นะคะ มันออกลูกทั้งปีเลยค่ะ ปลูกไม่ถึงปีนะคะ ประมาณ 7-8 เดือนก็ได้ผลแบบนี้เลยนะคะ ว้าวทุกคนค่ะน้องเอ๋อาจจะหามาปลูกอีก นะคะปลูกเยอะเลยแหละ ว้าวชิมดีกว่า ดูดู ฉ่ำมากเปรี้ยวหวาน ลูกไหนที่สุกมากๆมันแบบมันฉ่ำมากอ่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ น่าทานไหมคะ ทุกคนค่ะ ว้าว อันนี้ลูกเบ้อเริ่มเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะนี่ สดๆจากต้นเลยค่ะ ฉ่ำมาก ทุกคนลูกนี้หวานฉ่ำมากเลย อร่อย ตากล้องหิวไหมคะ
ให้พี่กินก่อนค่ะ
<laughs> แต่ละลูกจะเปรี้ยวหวานไม่เท่ากันนะ แล้วแต่ สุกมากสุกน้อยนะคะ สายเปรี้ยว ไปหามาปลูกเลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มเนาะเป็นพริกเกลือหรือว่าน้ำจิ้มปลาร้าก็อร่อยนะคะ ว้าว เดี๋ยวอีก 5-6 เดือนข้างหน้าจะเห็นน้องเอ๋มีหลายต้นเลยนะ หลังจากที่ทดลองปลูกไปแล้ว แล้วชอบมาก <laughs> ทุกคนในบ้านก็คือมันมีแค่2ต้นไง ก็จะแย่งกันมันจะไม่พอค่ะ เราจะปลูกไว้ให้คนในบ้านกินให้อิ่มแปร่ไปเลยค่ะ ชอบที่สุดเลยอ่ะ ลูกนี้ ชอบแบบหวานนะลูกเนี้ย ทาน Blackberry ด้วยกันนะคะ